กราบเรียนท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ครับภิกษุสามเณรก็เป็นเพศบรรพชิตความเป็นเพศบรรพชิตเนี่ยคืออย่างไรครับแล้วก็แตกต่างจากชีวิตของคฤหัสถ์อย่างไรในการที่จะดำรงชีวิตเป็นไปครับท่านอาจารย์
ค่ะก็ต้องเป็นผู้ที่ได้ฟังพระธรรมแล้วก็เข้าใจพระธรรมมิฉะนั้นแล้วก็ทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนจากเพศคฤหัสถ์สู่อีกเพศหนึ่งซึ่งแสดงความต่างอย่างยิ่งนะคะคือต้องเป็นเพศที่รู้จักกิเลส แล้วก็เห็นโทษของกิเลสแล้วก็ขัดเกลากิเลสโดยการที่รู้ว่าหนทางเดียวที่จะขัดเกลากิเลสได้ก็คือว่าต้องมีความเข้าใจพระธรรม เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดับกิเลสและก็ทรงแสดงพระธรรมให้คนอื่นได้เข้าใจเพื่อจะได้ดับกิเลสด้วย มิฉะนั้นถ้าการบวชไม่เป็นไปเพื่อการดับกิเลสน่าจะมีประโยชน์อะไร เพราะเหตุว่าคฤหัสถ์เองนะคะถึงแม้ว่าไม่บวชก็ยังสามารถที่จะศึกษาธรรมะเข้าใจธรรมะแล้วก็รู้แจ้งอริยสัจธรรมดับกิเลสได้ด้วยเพราะฉะนั้นความต่างก็คือว่า เพศของคฤหัสถ์กับเพศของบรรพชิตเนี่ยห่างไกลกันมาก คฤหัสถ์มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สามารถจะพอใจหามาได้แต่พระภิกษุต้องเห็นโทษ รู้ว่าทั้งหมดของชีวิตคฤหัสถ์เนี่ยตั้งแต่ตื่นก็คือกิเลส โดยไม่รู้เลย ต่อมาได้ฟังธรรมและเป็นผู้มีปัญญาต้องเข้าใจคำว่ามีปัญญานะคะต้องเห็นโทษของกิเลส อย่างยิ่ง จึงสามารถที่จะสละชีวิตของคฤหัสถ์และก็มีเพศตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้สามารถที่จะ บวชอุปสมบทนะคะเพื่อประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสตามพระองค์ที่ได้ขัดเกลาแล้ว